มือใหม่หัดเทรดต้องดูคลิปนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะมาสอนวิธีการใช้งาน MT5 อย่างง่าย ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่า MT5 เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้ในการเทรดหลักๆเลยนะคะ และที่สำคัญเลยไม่ว่าใครเนี่ยจะใช้ iOS นะคะ หรือว่า Android เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยนะคะ หลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยหน้าตา MT5 เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งหลังจากที่เรากดเข้ามาเนี่ยให้เราไปที่ขีด 3 ขีดที่มุมด้านซ้ายมือนะคะ กดไปที่จัดการบัญชีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกดบวกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตรงโบรกเกอร์นะคะ ให้เรา search หาโบรกเกอร์ที่เราใช้อยู่ ซึ่งปัจจุบันของเมย์ใช้เป็นโบรกเกอร์ Connect นะคะนี่เมย์ก็ search ได้เลยนะคะ นี่หลังจากที่เข้ามาแล้วนะคะ ตรงลงชื่อเข้าใช้เนี่ยให้เราใส่เป็นเลขบัญชีพอร์ตของเรา ในส่วนของรหัสผ่านหลังจากที่เรามีการเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีรหัสผ่านมาให้เราเรียบร้อยเลย ตรงเซิร์ฟเวอร์นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น Connect Real หลังจากกรอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยกดลงชื่อเข้าใช้ หลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือเมนูแรกเนี่ยจะเป็นตัวของคู่นะคะ คู่เงินนะคะที่เรามีการ add มาเนาะนะคะเป็นคู่สินทรัพย์ที่เราใช้ในการเทรดนั่นเอง ซึ่งถ้าเราอยากจะ add เพิ่มนะคะ สามารถกดบวกตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ search คู่ที่เราเนี่ยจะใช้ในการเทรดเนาะถ้าอย่างของเมย์เนี่ยเมย์เทรดหลักๆ ก็เป็นทองก็ search ได้เลยนะคะ เป็น XAU USD นะคะ แบบนี้ก็สามารถกด add ได้เลย แบบนี้นะคะนี่ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ด้านล่างแล้วนะคะ แต่ถ้าอันอื่นเนี่ยเราไม่ได้เทรดเนี่ยเราก็สามารถกดลบได้เลยนะคะ ไปที่ตัวดินสอนะคะ กดที่ถังขยะเนาะแล้วก็ติ๊กได้เลยนี่นะคะ คู่ไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็ลบนี่นะคะ นี่ก็จะเหลือแค่คู่ที่เราเทรดอยู่ไปที่คำสั่งกันบ้างนะคะ กดไปที่ XAU USD นะคะ กดคำสั่งใหม่นะคะ พอมาที่หน้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีตัวเลขเนาะนะคะ แล้วก็มีกราฟเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเลย ด้านบนตรง Market ตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้คำสั่งอะไรนะคะ มีทั้ง buy limit นะคะ sell limit buy stop sell stop ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคำสั่งที่เราใช้ในการเทรดนั่นเอง แต่ถ้าเรากดเทรดได้เลยก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรตรงนี้นะคะถัดมาเนี่ยก็จะเป็น lot size นะคะที่เราใช้ในการเทรด ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถปรับลดได้เลยนะคะ จะบวกจะเพิ่มนะคะ สามารถกดได้เลย ถ้าเราจะเข้าออเดอร์ก็สามารถเลือกได้นะคะ sell หรือ buy นะคะ ตรงนี้มีให้ตั้งนะคะ SL TP นะคะ เราสามารถที่จะตั้งได้เลยนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยถ้าเราจะกด sell นะคะ เราก็ตั้ง SL TP ให้เรียบร้อย นะคะ TP อาจจะเป็นสัก 20 นะคะนี่แล้วก็กดคำสั่ง sell นะคะหลังจากกดมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะตรงหน้าการซื้อขายจะแสดงตัวของออเดอร์ที่เรามีการกดเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะนี่สามารถกดทีหนึ่งตึกนะคะเพื่อดูว่าที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยนะคะ SLTP เนี่ยขึ้นเรียบร้อยไหมหรือถ้าเราอยากจะแก้ไขในภายหลังนะคะคือกดค้าง หนึ่งทีนะคะแล้วก็กดปรับเปลี่ยนสถานะ นะคะตรงนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยอย่างเช่นเราอยากจะปรับ SL นะคะอาจจะขยับให้มันใกล้กว่าเดิมนะคะอาจจะเป็น 47 นะคะหรือว่า TP เนี่ยนะคะเราอาจจะปรับเป็นสัก38นี่นะคะพอเราปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กด นะคะด้านล่างยืนยันเนาะ นี่แล้วเราก็มาคลิกดูอีกทีหนึ่งว่าตัวเลขเนี่ยที่เราตั้งไว้เนี่ยปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะอย่างอันนี้เห็นไหมก็ปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว นี่ถ้าเราอยากจะปิดออเดอร์ทำยังไงนะคะ นี่สามารถกดค้างนะคะแล้วก็กดปิดสถานะแบบนี้ได้เลย นี่นะคะหลังจากที่เราปิดแล้วจะไปอยู่ที่หน้าประวัติ นะคะเห็นไหมก็จะขึ้นว่าเราเนี่ยเข้าคำสั่งนะคะสัญญาณ sell แล้วก็ราคาที่เท่าไหร่กดปิดตรงไหนนะคะแล้วตอนนี้อันนี้คือเราตัดขาดทุนเนาะนะคะก็คือปิดออเดอร์ตอนที่แดงอยู่เนี่ยเขาก็จะขึ้นเลยนะคะว่าเราขาดทุนทั้งหมด14เหรียญ แล้วถ้าเป็นในส่วนของการตั้ง limit ล่ะนะคะการตั้ง limit เนี่ยเราจะตั้งแบบไหนมาที่ตรงคู่ทองของเราเหมือนเดิม ก็กดคำสั่งนะคะกดเลือกที่ด้านบนอาจจะเปลี่ยนเป็น sell limit เห็นไหมตรงนี้ก็จะมีราคาขึ้นมาให้เราเพิ่มเติมเนาะนะคะให้เราเลือกว่าเราเนี่ยจะตั้ง sell limit ที่ตรงไหน จะบอกว่าการตั้ง sell limit เนี่ยนะคะหรือว่าการตั้ง buy limit เนี่ยเป็นการตั้ง pending order ล่วงหน้าซึ่งถ้าเราเนี่ยมีแผนการเทรดอยู่แล้วอ่ะทุกคนเราสามารถที่จะตั้ง pending order แบบนี้ไว้ได้เลยแต่เมย์แนะนำว่าถ้าตั้ง pending แล้วอย่าลืมวาง SLTP ให้เรียบร้อยด้วยเพราะในบางทีเนี่ยสมมติว่าออเดอร์มีการเกี่ยวไปแล้วเนาะแต่เราอาจจะทำงานอยู่นะคะหรือว่าติดธุระอยู่อย่างเงี้ยเราอาจจะไม่รู้แล้วออเดอร์อาจจะมีการวิ่งไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะแนะนำว่าให้ตั้งไว้ให้เรียบร้อยเลยตั้งแต่มีการตั้ง pending เนาะนะคะอย่างอันนี้สมมติเม sell ที่ราคา 2,750 นะคะ SL อาจจะวางไว้ที่ 2,755 นะคะแล้วก็ TP อาจจะวางไว้ที่ 2,740 แบบนี้นะคะแล้วก็กดส่งได้เลย นะคะเห็นไหมตรงนี้ก็จะขึ้นและเรียบร้อยนะคะว่าเรามีการ sell limit ที่ตรงนี้เมื่อออเดอร์นะคะมีการวิ่งไปถึงแล้วเรียบร้อยเนี่ยออเดอร์ของเราก็จะขึ้นโชว์นะคะที่หน้าตรงนี้เลยทันที อันนี้ก็คือวิธีการใช้ MT5 อย่างง่ายทุกคน ใครได้ลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ คอมเมนต์มาแชร์กับเมย์ได้เลย ส่วนใครนะที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นในการเทรดยังไง สามารถที่จะทักมาปรึกษากับเมย์ได้เลยส่วนตัวนะคะ แล้วคลิปนี้นะคะ หลังจากดูจบแล้วที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และกด Subscribe ให้เมย์ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ